มาเรียนเรื่องคำวิเศษนะคะ โอเค Option น่าจะใส่เสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละ อ่า ยังอัดอยู่ใช่ไหม <laughs> อ่าเรื่องคำวิเศษนะคะ คำวิเศษนะคะ เป็นคำที่ขยายคำนาม ขยายชื่อคนสัตว์สิ่งของ ขยายคำกริยา คือการกระทำ และขยายคำสรรพนาม ฉัน เธอ เขา อย่างนี้ให้ชัดเจนมากขึ้น เรามาดูขยายคำนามนะคะ รถเป็นคำนาม คำว่าคันใหญ่ก็ขยายว่าให้รถดูว่ารถนี้มันเป็นแบบไหน เด็กเป็นคำนาม เด็กเป็นไง เด็กตัวเล็ก อ่า ตัวน้อย มีดเล่มเล็ก สมุดเล่มบาง ต่อไปขยายคำกริยา กริยาแปลว่าการกระทำนะคะ การแสดงต่างๆ วิ่งเป็นคำกริยา วิ่งแบบไหนล่ะ วิ่งเร็ว เร็วจึงเป็นคำวิเศษ อย่างนี้นะคะ ส่วนขยายคำสรรพนาม เช่น เขา เธอ พวกเขา มัน อ่ะ แล้วเป็นยังไงล่ะ เขาหล่อ เธอสวย พวกเขาดี มันดุ อ่ะ เรามาดูเลยนะคะ เขียนคำวิเศษ ขยายคำนามต่อไปนี้ โดยแว่นเนี่ย ใช้แทนคำที่ขยาย นักเรียนมาดูข้างๆนะคะ มันจะมีคำว่าอ้วน หลังงาม เหนียว อะไรอย่างเงี้ย ข้างๆเนี่ย ข้างๆ นักเรียนสามารถเอาคำข้างๆนะคะ มาเติมได้ อ่ะ อันแรกเลย รถยนต์นะคะ รถยนต์ ครูก็จะเติม รถยนต์ คันนี้นะคะ ถ่ายเอกสารไป สีเหลือง คำอะไรขยายรถยนต์ นี่เขาให้ใช้แว่นแปลแปลว่าขยาย ก็ใส่คำว่าสีเหลือง แทนรถยนต์แบบนี้นะคะ ต่อไปพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เป็นยังไง ดวงใหญ่ เราก็พิมพ์ไป แล้วเราก็เขียนไป ดวงใหญ่ ดวงใหญ่เนี่ยขยายพระอาทิตย์ ดวงใหญ่จึงเป็นคำวิเศษค่ะ วันนี้ทำสักสองหน้าเนาะ ต่อไปหน้าสิบสอง เช่นเดียวกันนะคะ เขียนคำวิเศษขยายคำกริยา เมื่อสักครู่นี้เป็นคำนาม อันนี้เป็นคำกริยาค่ะ โดยใช้แว่นตาเนี่ยแทนคำว่าขยาย มาดูคำแรก น้องหลับ หลับอะไร หลับแม่น หลับหนัก หลับดังลั่น หลับค่า หลับไพเราะ หลับเก่ง หลับสนิท หลับเร็ว อ่า น้องหลับสนิท สนิทก็จะขยายคำว่าหลับ ต่อไปม้าวิ่งยังไง ม้าวิ่งเร็ว เร็ว ขยายคำว่าวิ่ง อ่า วันนี้ก็จบสำหรับคำวิเศษนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ